โอ้ เบิ่งเอาแล้วครับพี่น้อง งามงาม เป็นประติมากรรมธรรมชาติ นั่น นั่น ไปผู้เดียวก็บ่กล้าไป <laughs> เอ๊ะมืดเลยบาดที่นี่ทางนั้น เฮ้ย ถ้าถูกแสงมันมันเหลี่ยมดิ ขี้เกียจแหมเบิ่ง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 เห็นบ่นั่น เออ มูลค้างคาวนะครับ โอ้ มันสะท้อนแสงได้ด้วย ว้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้น้องมาร์คมาไหนมาเที่ยวอะไรครับลูก
มาเที่ยวถ้ำ
โอ้ มาเที่ยวถ้ำนะครับ อ่า วันนี้เป็นถ้ำ อ่า วัดถ้ำเขาถ้ำเนรมิตเนาะ ใช่ไหมครับ อืม
ใช่ครับ
ใช่ครับ อยู่ อยู่ที่ไหนนะลูก อยู่จังหวัดระยอง อำเภอเขาชะเมา
ครับผม
ขา
ไงว่า
อ่า สนุกไหมคะลูก สม- สนุกไหมคะ โอ้ย
สนุก
เออ <laughs> ลม <laughs> อืม ถ้ายังไงก็ฝากกด
กดไลค์
อืม กด
กดแชร์
แชร์ กด
ตาม
ให้
คุณพ่อลูกสองด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ว้าว
ก็ไม่ให้กิน
พี่ไข่มุกมาทำอะไรลูก ฮะ
อืม
เออ เรามาทำอะไรกัน
ไม่รู้
เรามาไหว้พระกัน เห็นไหม โอ้ มีเพื่อนพี่ไข่มุกเยอะแยะเลย
ไม่ใช่
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอครับ ไม่ใช่เหรอครับลูก โอ้โห
เครื่องหนูเป็นพอใจ
เลยค่ะ อ๋อ ป้าจ๋านึกว่าเป็นเพื่อนลูก
โตแล้ว
อ๋อ ลูกโตแล้ว
ลิงขึ้นรถ ไม่เหมือน ไม่เหมือน
โอ้โห
ก่อนแล้ว
นี่นี่นี่ โอ้โห
ไหนอะ ไหนอะคะ
คำลา
มองไม่เห็นเลยอะ
โอ้โห
ลูกบวกอะไรอะไม่เห็นมีเลยอะจริงด้วย
ใช่ไหมลูก
เจ๊กเจ๊ก
เออ เจี๊ยกเจี๊ยกเพื่อนใคร
เรียกลิง
หือ
เรียกเฮ้ยพ่อนั่นอะไร
หือ
พ่อนั่นอะไร
ว้าว ดูสิ
พ่อนี่อะไรอ่ะ
มีบันไดด้วยถ้ำค่ะลูก
โอ้โหทำแล้วทำไมมันมีด้วยอ่ะ
โอ
บัน้ไดขึ้นไป
แล้วทำ
เราจะมาดูถ้ำ
พุ่น
ไว้เลย
กัน
นะ
ลิง
อ่า เรียบร้อยแล้วครับ โดนขโมยไปแล้วน้ำหนึ่งขวด <laughs> ซนเหมือนลิงเนาะ เหมือนอย่างคำพูดเขาบอกนั่นแหละ <laughs> นั่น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  ญาติหยังกันเลยเนาะบาทที่นี่เนาะ วัดถ้ำเนรมิต อยู่อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง อ่ะ ดูกัน นี่เป็นประติมากรรมของลิงนะครับ เลี่ยมแพลบเลย โอ้จังหวะนี่ล่ะ เออ ทางขึ้นสวรรค์มาสั่นอาโปวะ <laughs> อ่ะ สวยไหมครับ ทีมช่างคุณพ่อลูกสองพ่อล่าเป็นไง โอ้โห
มีหน่วยหน่วยกล้าตายสี่หาคนครับหนึ่งทีมเขาปีนทำ
อ่ะโป้หาหวยบ่โป้ เอออีเกียได้นี่ขี่ ขี่อีเกียได้นี่ เออ ขี่อีเกียตก ตกเสร็จ ตกปกเป๊กปกเป๊กพุ่นน่ะ โอ้ นี่ตัว มูลค้างคาว เห็นบ่โอ้เหลี่ยมยาบยาบเฮ้ย ถ้าถึกแสงมันมันเหลี่ยมดิ ขี้เกียแม่เบิ่ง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 เห็นบ่น่ะ เออ
เป็นมุ่น
มูลค้างคาวนะครับ โอ้ มันสะท้อนแสงได้ด้วย ว้าว
เออเพิ่นก็เปิดไฟเปิดไฟดู
โอ้ นั่น นั่น ไปผู้เดียวก็บ่กล้าไป เอ้อมืดเลยบาดที่นี่ทางนั้น พุ่นน่ะ อยากหาแนวร่วมบ่กล้าไปผู้เดียวว่าซั่น <laughs> อาโป้ <laughs> มืดตื้อๆเลย ต้องเปิด ต้องเปิดไฟ เปิดไฟพร้อม โอ้ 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 นี่อิหยังนี่ ฮากไม้บ่นี่ โอ้ เอ้า บ่แม่นไม้บ่แม่นไอ้นั่นเดะนี่บ่บ่ได้ตายเดะนี่ฮากไม้อีหลีเดะนี่ โอ้ แทงมาจากข้างบนพู้น เห็นบ่ครับพี่น้อง อันนี้แฮ่งฮากใหญ่ ที่แรกคุณพ่อลูกสองว่าแม่นกิ่งไม้ที่มันตายแล้วบ่แม่นครับ ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ที่อยู่ด้านบนแล้วแทงโผล่ลงมาข้างล่าง ตรงซอกตึกของถ้ำแม่นบ่น้ำหยดนะครับดูดูดูเห็นบ่พี่น้องโอ้เห็นคือพ่อลูกสองบ่โอ้ป๋อง น้ำหยดติ๋งนี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าประติมากรรมทางธรรมชาติ หินงอกหินย้อย โอ้ย คุณพ่อลูกสองเป็นได้เป็นบุญตาเป็นบุญวาสนาอีหลีที่ได้มาเห็น